สวัสดีครับ ผมไมค์โนสอนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Blue Lock แต่ไม่เปิดกล้อง <laughs> โอเคนะครับ เบื่อแล้วต้องมองมองกล้องตลอด คือที่สกอกวางวงโค้งๆนะครับ ดีที่รับได้ คือสกอกวาง ไม่ <laughs> ว่า หาหาหา ไม่ ตอนนี้ไม่มีอะไรได้กำจัดฉันกำจัดฉัน อ่านไม่ เกมจบลงแล้วแพ้ <laughs> ไม่เกมจบลงแล้วแพ้โอ้ไม่นะ ไม่ แต่อย่างน้อยก็ยิงประตูได้สองตัว แล้วก็ขโมยหนึ่ง ฮะได้ เอ็ม วี พี เฉย เอ็ม วี พี กะกะ <laughs> คืออะไร ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> ไป อ่าฮะ เพอ perfect pass เหรอ perfect ส่ง ใช้ skill โค้งโค้งเลยครับพี่น้อง มา บาย เอ้าเบอร์เคนบอลได้คนเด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  โอเวอร์ เดเรร็อกเกอร์ ว้า ก้า เข้าโกครับเป็นเทียบเลย ถ้าตายขอตายค่ะ ทำไมเข้าโกวะ โก นี่โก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  โกโก อย่า ไม่งั้นกู เลยนะ แต่เฮ้ นั่นแหละ perfect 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 pass เพื่อน perfect pass perfect pass อืม อืม ไม่เข้า ไม่เข้าแน่แน่ เฮ้ยไปโอ้ เฮ้ยเก็บดิเออหมายได้ มา เข้าโกแตมไปพาพี่น้อง หาโซนหาโซนหาโซนหาซุน เรียบร้อยกูไม่ต้องเล่นแล้ว ถ้าตายขอตายข้าวหอยโอเค <laughs> บ้า บ้ามาก นอนขอพี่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 ขอ ง่ายมากคนนอนครับพี่น้อง เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย <laughs> อย่า โอ้ โหแม่งกดอย่างนี้เลย มันเข้าไปไหม เออคุ้มเลยหนาเคด้วยหืมมา อ๋อลืมไปมันอิตาชินี่หว่า เฮ้ยอยากออกมา มาเลยเพื่อน ไม่เข้า น่ากลัวอย่างงี้ไม่เข้าแน่ ลืมไปคนละสีนี่หว่า อะไรวะ นอน <laughs> นอนนอนคือตัว